สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาชำข้อนะคะ เป็นข้อของ ไม้ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะคะ คือราคาเขาสูงมากนะคะ ฝนก็เลยได้มาเป็นข้อค่ะ ต้นนี้นะคะ ฝนได้มาเมื่อวานนะคะ แล้วก็เลย นำเขานะคะชำไว้ในสแฟกนัมมอสก่อนนะคะ ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้าง นี่นะคะก็จะเป็นข้อของเขานะคะ ที่ฝนได้มานะ ก็จะมีรากมาแล้วนะคะ แบบนี้2รากแล้วก็จะมีตานะคะ ตาอยู่ตรงนี้ออกมาแล้ว นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ วันนี้ฝนก็เลยจะมาชำเจ้าตัวนี้แหละ ตัวนี้นะคะก็คือข้อนะคะของ Colocasia Pharaoh's Mask นะคะ หรือที่เรียกกันว่าหน้ากากฟาโรห์นะคะ เป็นบอนนะคะ เป็นพืชที่อยู่ในตระกูลบอนค่ะ ฉะนั้นนะคะเขาก็จะ ขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยก็ถือว่า สภาพที่มานะคะ โอเคอยู่นะ มีรากแล้ว แล้วก็รากฝอยนะคะ ก็ออกมาแล้วด้วยค่ะ มีรากฝอยออกมาแล้วนะคะ นิดนึง แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไปซื้อข้อของฟาโรห์มานะคะ ตามออนไลน์หรือว่าตามเพจที่มีเขาขายมานะคะ แล้วยังไม่แน่ใจเรื่องวิธีการชำข้อนะคะ ว่าควรจะชำยังไงนะคะ ให้ติดหรือว่า ให้เขารอดนั่นเองนะคะ ไม่เน่าตายซะก่อนนะคะ ก็ลองนำวิธีของฝนไปใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาวางไว้ก่อน โอเค สำหรับวัสดุที่ฝนจะใช้ชำเขานะคะ ก็จะเป็น มูลไส้เดือนนะคะ ผสมกับ หินภูเขาไฟ ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีเม็ด popper นิดหน่อยนะคะ รวมทั้งมี ปุ๋ยออสโมโคสค่ะ ฝนก็จะใช้วัสดุปลูกอันนี้นะคะ ผสมคลุกเคล้ากันเลย ฝนจะไม่ได้ชำด้วยสแฟกนัมมอสจนเขาโตอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับที่คนอื่นทำเนาะ ฝนก็จะใช้เป็นวัสดุปลูกเหมือนที่เราใช้ปลูกพวกไม้ตระกูลบอนเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ราคาค่อนข้างสูงนะ ฝนก็เลยจะพิถีพิถันนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ และวิธีที่จะช่วยในการล่อรากให้เขา เกิดรากหรือว่า เขาเรียกอะไรรากเขานะคะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นเนี่ยฝนก็จะใช้วิธีนี้ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคเนาะเป็นเคล็ดลับแล้วกัน ก็คือไม้พวกนี้นะคะเขาชอบความชื้นฉะนั้นนะคะฝนจะเอาสแฟกนัมมอสนะคะ ใส่ลงไปที่ก้นกระถางแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ ใส่แค่นี้ก็พอนะคะไม่ต้องเยอะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่ วัสดุปลูกค่ะ ลงไปเลย แบบนี้นะคะ และเมื่อใส่ วัสดุปลูกนะคะลงไปที่กระถางแบบนี้แล้วนะคะฝนก็จะวาง ข้อของเขานะคะลงไปบนวัสดุปลูกแบบนี้ค่ะ ฝังรากลงไปนิดนึงนะคะให้เขาแบบอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะนำสแฟกนัมมอสนะคะโปะไว้อีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าโคโลคาเซียเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในพื้นที่ชื้นนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการชำข้อค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะฝนจะเอามาหล่อไว้ที่ใต้ก้นกระถางนะคะแบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ หล่อเขาไว้นะคะเพื่อให้เขามีความชื้นนะคะ ได้รับความชื้นจากวัสดุปลูกตลอดเวลาค่ะเขานะคะก็จะขยายแล้วก็แผ่รากได้เร็วขึ้นนะคะแตกรากอ่อนได้ดีขึ้นด้วยค่ะ หลังจากนี้นะคะฝนจะนำข้อที่เราชำแล้วเนี่ยนะคะเอาไปไว้ในพื้นที่ร่มก่อนนะคะยังไม่ให้โดนแดดนะคะในช่วงแรกๆเพราะว่าเขานะคะยังต้องการความชื้นสูงอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่ทนต่อสภาพแสงแดดนะคะฝนก็เลยจะนำไปไว้ในที่ร่มก่อนค่ะหน้ากากฟาโรห์นะคะถ้าเพื่อนๆจะชำฝนแนะนำว่าควรจะชำไว้ในวัสดุหรือว่ากระถางนะคะปลูกที่มีก้นทะลุแบบนี้นะคะเพื่อมีการระบายน้ำค่ะแต่ว่าควรจะหล่อน้ำเอาไว้นะคะเพื่อให้เขาได้รับความชื้นตลอดเวลานั่นเอง เนื่องจากว่าถ้าเรานะคะชำเขาเอาไว้ในน้ำนะคะเขาอาจจะรากเน่าหรือข้อเน่าได้ค่ะและราคาเขาก็ค่อนข้างสูงนะคะถ้าเน่าไปเนี่ยขนลุกเลยนะคะ ถ้าเน่าไปนี่ก็จะแบบใจเสียใจหายเหมือนกันเนาะฉะนั้นนะคะก็ ควรจะชำไว้ในวัสดุปลูกที่เก็บกักความชื้นได้ดีระบายน้ำได้ดีนะคะ และนี่นะคะก็เป็น วัสดุปลูกหรือว่าเทคนิคการปลูกนะคะขั้นตอนการปลูกที่ฝนนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้ค่ะ และเดี๋ยวฝนนะคะก็จะกลับมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าต้นบอนหน้ากากฟาโรห์ของฝนต้นนี้นะคะ พัฒนาการเขาจะเป็นยังไงนะคะ และหลังจากที่เขานะคะแตกใบใหม่ออกมานะ ประมาณ 1 เดือน ฝนก็จะนำเขานะคะ ย้ายลงปลูกใส่กระถางค่ะ และเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ที่ฝนมาอัปเดต เดี๋ยวกลับมาพบกับฝนใหม่นะคะ ในคลิปที่ฝนจะมาอัปเดตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ